นี่คือสรุปประเด็นร้อนๆครับว่าด้วยบทบาทของจีนในการเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา คุณรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยมันมีเกมที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ ก็คือการแข่งกันชิงอิทธิพลระหว่างจีนกับสหรัฐ แล้วต้องบอกเลยว่ารอบนี้จีนเดินเกมได้เหนือกว่ามากๆหนึ่งเลยนะครับ จีนเดินเกมรุกทุกระดับเลยครับ เริ่มจากหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีน ต่อสายตรงถึงทั้งสองฝ่าย แต่จุดที่พีคสุดๆ ก็คือการส่งหลิวจงอี ผู้เชี่ยวชาญปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์สมาให้ข้อมูลลับกับไทยว่า รัฐบาลกัมพูชานี่แหละมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ส โอ้โห อันนี้ได้ใจฝ่ายไทยไปเต็มๆเลยครับ 2. การเดินเกมแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้จีนดูเหนือกว่าอเมริกาไปเลย เพราะจีนเนี่ยพลิกเรื่องจากการรบกันมาเป็นเรื่องการปราบอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใครๆก็สนับสนุน ในขณะที่ฝั่งอเมริกายังคงพยายามหาหลักฐานมาบอกว่าจีนแอบส่งอาวุธให้กัมพูชาอยู่เลย และสุดท้ายทำไมแผนของจีนถึงได้ผล ก็เพราะว่า 1. ไทยเรามีความเกรงใจจีนมากกว่า และ 2. การเข้ามาของจีนมันเหมือนช่วยหาทางลงสวยๆ ให้กับไทยในความขัดแย้งครั้งนี้พอดี จังหวะมันเป๊ะมาก เพราะตอนนั้นกัมพูชากำลังโดนไทยกดดันหนักอยู่แล้ว ถึงจีนจะดูนำไปก่อนในตอนนี้ แต่เกมแย่งชิงอิทธิพลนี้ยังไม่จบนะครับ ต้องรอดูเลยว่าหลังปีใหม่สหรัฐจะกลับมาทวงบทบาทคืนยังไง